ไม่ได้ยิงคนเลยยิงบอทก็ได้
Chip terminal is almost ready.
SPG_Thailand ฝากกดไลค์ Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆ น้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่สนับสนุน SPG_Thailand ครับผม สนับสนุน SPG_Thailand ได้ที่นี่เลย
โอ้โห มีซากอารยธรรมเพียบเลย อยู่ไหนกันหมดเนี่ย ไปละเด้อ
บนเนินบนเนิน เคลียร์ตัวนู้นก่อน
ตัว
อยู่ตรง
จ๋า
ขวาตัวหนึ่ง
เนินนี้
Careful, a poltergeist is active.
สาม ตัว
ไม่ได้เพื่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
The safe zone is collapsing.
ผม
เมืองมีตัวนะครับ
เริ่มหงุดหงิดแล้วนะ
ไม่ได้ยิงคนเลยยิงบอทก็ได้
Chip terminal is almost ready. Revive flight arrives.
ผมว่าถ้าชาร์จอะรถผี work สุด มันผลักรถได้แต่มันไม่ไม่เข้าเลือดอะ
เข้าเต็มเต็มเลยรถเมื่อกี้
ผมตกรถไง จริงๆไม่ได้กดลงนะ รถมันหงายท้อง
เข้าเต็มเต็มเลย
เลยลงเอง
มันค้างอ่ะ มันติดสโมกสี่อ่ะหัวมันไปยึด
Last
โอ้ยเข้าหัว
ทะลุ
SPG_Thailand ฝากกดไลค์ Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆ น้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่สนับสนุน SPG_Thailand ครับผม สนับสนุน SPG_Thailand ได้ที่นี่เลย